สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่คือลับคมข่าวนะคะวันนี้พาคุณผู้ชมบุกมาถึงห้องแลบของคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะแน่นอนนะคะว่าเราจะมาคุยกันถึงโรคติดเชื้ออุบัติใหม่ที่ชื่อกันว่าอีโบลานะคะจริงๆหลายคนอาจจะตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเรากลัวกันเกินไปหรือเปล่าและวันนี้เราจะมาหาคำตอบที่ชัดเจนในลับคมข่าวค่ะ
อีโบลาไวรัสมรณะที่เคยสังหารผู้คนมานับร้อยเมื่อ 30 กว่าปีที่แล้วในทวีปแอฟริกา กลับมาแพร่ระบาดอีกรอบในปีนี้ และมีแนวโน้มรุนแรงกว่าทุกครั้ง ได้ฆ่าชีวิตไปแล้วมากกว่า 1,000 คนใน 4 ประเทศของแอฟริกาตะวันตก นั่นคือประเทศกินี ไลบีเรีย ไนจีเรีย และเซียร่าลีโอน สถานการณ์ปัจจุบันองค์การอนามัยโลกได้ประกาศให้เป็นการระบาดร้ายแรงที่ควบคุมไม่ได้แล้ว
สถานการณ์ก็อย่างที่เป็นข่าวกันนะครับในแอฟริกาตะวันตกก็ การระบาดก็ยังขยาย ไปอยู่ในวงกว้างครับคนเสียชีวิตร่วมพันแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดลง อันนี้ก็เป็นความกังวลเพราะก่อนหน้านี้อีโบลาเนี่ย ประเทศไทยหรือประเทศพัฒนาแล้วหรือแม้แต่กำลังพัฒนาส่วนใหญ่นะครับไม่ได้คิดว่าเป็นความเสี่ยงเพราะว่ามันไม่เคยระบาดออกนอกแอฟริกาเลย ยกเว้นการติดเชื้อในห้องแลบซึ่งก็มีจำนวนน้อยมากการติดเชื้อเอง ในชุมชนติดเชื้อแบบเหมือนไข้หวัดระบาดอะไรต่ออะไรเนี่ยไม่เคยเกิดนอกแอฟริกาเลยนะครับสาเหตุก็คือว่าการติดเชื้อนี่ไม่ได้ติดเชื้อแบบไข้หวัดที่แพร่เชื้อกันทางอากาศทางการหายใจการติดเชื้อนี่เป็นการสัมผัสกับ เลือดสารคัดหลั่งนะครับซึ่งในแอฟริกาเนี่ยที่ มีการติดเชื้อกันเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากการพิธีทำศพซึ่งญาติเนี่ยต้องสัมผัสกับศพนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากการดูแลผู้ป่วยซึ่งระบบสาธารณสุขเขายังไม่ดี ประเด็นที่สำคัญก็คือว่าคนที่ไม่แสดงอาการนะครับคนที่อาจจะเพิ่งติดเชื้อมาหรือว่ายังไม่ได้เริ่มมีอาการหนักเนี่ยแพร่เชื้อได้น้อยมากคือเราคิดว่าไม่แพร่เชื้อนะครับเพราะฉะนั้นคนที่แพร่เชื้อคือคนที่มีอาการหนักแล้วเพราะฉะนั้นในประเทศที่พัฒนาแล้วหรือเอาละว่าระดับกลางอย่างประเทศไทยเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยควรจะรับการดูแลแล้วก็ป้องกันไม่ให้มีการแพร่เชื้อต่อไปได้เพราะฉะนั้น ถ้าระบบสาธารณสุขดีเนี่ยอีโบลาแพร่ระบาดได้ยากมากครับเพราะฉะนั้นเราไม่คิดว่ามีความเสี่ยงในประเทศอย่างเราหรือประเทศพัฒนาแล้ว
ในยุคโลกาภิวัตน์ที่การเดินทางสะดวกง่ายดาย การป้องกันภัยจากโรคระบาดเช่นนี้ จึงเป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อหลายๆประเทศทั่วโลก ไทยในฐานะศูนย์กลางการท่องเที่ยวของเอเชีย เราพร้อมหรือยังที่จะรับมือกับสถานการณ์นี้
ผมคิดว่าสถานการณ์โลกกังวลด้วย2เรื่องนะครับความกังวลอันที่หนึ่งคือกังวล แทนประชากรในแอฟริกานะครับเพราะว่ามันยังควบคุมไม่ได้ ทีนี้ในแอฟริกาเองเนี่ยมันไม่เหมือนอย่างประเทศไกลๆที่คนเดินทางมันน้อยคนเดินทางมันลามไปได้ข้างๆประเทศมันลามไปได้เรื่อยๆเพราะฉะนั้น ความเสี่ยง ของผู้คนในประเทศรอบๆดินแดนระบาด ในที่ในบริเวณที่ไม่ห่างไกลจากประเทศ3ประเทศ4ประเทศนั้นเท่าไหร่เนี่ยก็มีความเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2เรื่องความกังวลกันทั่วไปผมคิดว่าเป็นความกังวลของประชาชนในเรื่องความรู้สึกว่ามันน่ากลัว แต่ความกังวล ของระบบสาธารณสุขเองในเรื่องที่บอกว่าจะทำให้เกิดประเทศไทยหรือประเทศอื่นๆเนี่ยนะครับจะมีการระบาดแบบเดียวกันในแอฟริกาแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่าน้อยมาก นะครับ
และวันนี้นะคะเราจะมาลับคมกันในประเด็นของโรคที่เกิดจากไวรัสอีโบลานะคะกับ2ท่านในรายการนะคะท่านแรกนะคะท่านเป็นคุณหมอค่ะคุณผู้ชมคะเป็นคุณหมอที่อยู่ประจำสาขาวิชาโรคติดเชื้อจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะแล้วก็เชี่ยวชาญโรคอุบัติใหม่ด้วยนะคะคุณหมอโอภาสพุทธเจริญค่ะสวัสดีค่ะ อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นหัวหน้าห้องปฏิบัติการศูนย์ปฏิบัติการโรคทางสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญการวิจัยด้านไวรัสและโรคติดเชื้อสัตว์สู่คนโดยเฉพาะเลยนะคะดร.สุภาพรวัชพฤกษาดีค่ะสวัสดีค่ะ เรามานั่งกันอยู่ในห้องแลบนะคะห้องแลบนี้เป็นห้องแลบที่ใช้การวิจัยโรคเกี่ยวกับอีโบลาด้วย
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ทางดร.สุภาพรอธิบายนิดนึงก่อนละกันว่าห้องแลบนี้คือห้องแลบอะไรอธิบาย
ค่ะก็จริงๆแล้วห้องแลบนี้ถ้าเราเห็นว่าเรามานั่งกันได้เนี่ยเป็นห้องแลบ ทั่วไปนะคะที่ไม่ได้สำหรับโรคติดเชื้อโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าจริงๆเรามีห้องแลบอีกประมาณ5ห้องนะคะที่สำหรับการตรวจโรคติดเชื้อ
ค่ะ อืม
ที่อันตรายที่รุนแรงอย่างเช่นโรคอีโบลาเป็นต้นนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ห้องแลบนี้ก็เป็นหนึ่งในห้องแลบของศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลกไวรัสสัตว์สู่คนนะคะซึ่งเป็นอีกภารกิจหนึ่งของศูนย์ปฏิบัติการโรคทางสมองโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะที่เราปฏิบัติงานร่วมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็ไว้วางใจได้นะคุณผู้ชมคะปลอดภัยนะคะเพียงแต่ว่าเรามาคุยกันในห้องแลบเพื่อเห็นบรรยากาศของการทำงานที่นี่ด้วยนะคะคุณหมอคะอีโบลาคืออะไรคะเอาแบบสั้นๆง่ายๆเลย
ก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งนะครับซึ่งสามารถติดต่อ
ค่ะ
จากสัตว์มาสู่คน และขณะนี้ที่ระบาดกันก็เป็นอีโบลาสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งระบาดอยู่ที่แอฟริกาตะวันตก
ค่ะค่ะอีโบลาจริงๆไวรัสที่ว่านี้มันมีกี่สายพันธุ์คะ
ครับ มีทั้งหมด 5 สายพันธุ์
5 สายพันธุ์แต่ที่ระบาดกันคือมีอยู่
คือที่ระบาดโดยทั่วไปในอดีตเนี่ยมีอยู่ 4 สายพันธุ์
4 สายพันธุ์
4 สายพันธุ์ สายพันธุ์สุดท้ายเนี่ยที่เพิ่งเจอเนี่ยเป็นสายพันธุ์ซึ่งระบาดในลิงทำให้เกิดโรคในลิง แล้วก็คนติดเชื้อได้แต่ว่าไม่เกิดอาการ เพราะฉะนั้นเลยถือว่าสายพันธุ์สุดท้ายที่ระบาดที่ฟิลิปปินส์ในลิงที่ฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ได้ก่อโรคในคน มันตัวที่มีปัญหาคือ4สายพันธุ์นั่นเอง
ค่ะคือที่เราได้ยินข่าวมาเกิดจากสัตว์สู่คนเนี่ยคือเกิดจากค้างคาว
ครับตอนนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นจากค้างคาวนะครับเป็นแหล่งโรคของไวรัสตัวนี้นะครับ
จากค้างคาว ค่ะ ค่ะซึ่ง มันเป็นโรคที่เราเพิ่งรู้จักกันตอนนี้หรือจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมานานแล้วคะไวรัสชนิดนี้
คือจริงๆแล้วเนี่ยไวรัสอีโบลาเนี่ยมันระบาดมาหลายปีแล้วนะครับมาตั้งนานแล้วก็มันจะเป็นไวรัสซึ่งระบาดอยู่ประจำถิ่นอยู่ที่แอฟริกากลางนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราตรงนั้นก็จะมีการระบาดอยู่เป็นช่วงๆนะครับแล้วก็ปีหนึ่งก็ระบาดก็จะมีคนเสียชีวิตอยู่บ้างนะครับ
ค่ะค่ะ
ก็สำหรับปีนี้เนี่ยมันมีความพิเศษคือมันเป็นระบาดอีกที่หนึ่งในแอฟริกา
ตะวันตก
อยู่ที่ตะวันตกนะครับ
คือแอฟริกาเหมือนกันแต่ว่าย้ายภูมิภาคไปอยู่แถบตะวันตกมันไปได้ยังไงคะจากกลางไปตะวันตก
ใช่ครับ คือคนตอนนี้มี2ทฤษฎี
ค่ะ
ทฤษฎีแรกเชื่อว่ามันน่าจะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วอยู่ในสัตว์ซึ่งเป็นรังโรค
แต่ไม่มีใครทราบมาก่อน
แล้วก็ วันดีคืนดีก็มีการกระโดดจากสัตว์มาคน นะครับอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือมันมาจากตะวันแอฟริกากลางนะครับแล้วก็มีค้างคาวบินไปจากแอฟริกากลางไปที่แอฟริกาตะวันตกแล้วก็ไปทำให้คนตรงนั้นเกิดโรคขึ้นมา
ค่ะ ค่ะค่ะมันมีความ ยากหรือง่ายขนาดไหนคะที่เชื้อจากสัตว์เนี่ยจะกระโดดมาสู่คนได้
จริงๆเกิดขึ้นยากนะครับเกิดขึ้นยากแล้วก็มันขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัย
เช่น
ตัวไวรัสเองนะครับปริมาณไวรัสแล้วก็ความสามารถทางการติดต่อของคุณสมบัติของไวรัสเองแล้วก็ การที่คนจะไปสัมผัสมัน นะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับต้องมีปัจจัย 2-3 อย่างที่พูดมาเนี่ย คลิกพอดีมันถึงจะเกิดขึ้นได้
ค่ะ ค่ะค่ะคือ คุณหมอมองว่าเรารู้สึกตื่นตัวเกินไปหรือเปล่าคะคนไทยพอเห็นโอ้โหโลกในออนไลน์ <laughs> แชร์ภาพกันมาน่ากลัวจังเลยกลัวว่ามันจะติดบ้างจริงๆมันไม่ได้ยากอย่างไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
จริงๆการตื่นตัวเป็นการพร้อมรับสถานการณ์ที่ดีนะครับแต่ว่า
ค่ะ
เราก็ต้อง มีความรู้นะครับเพื่อจะไม่ให้มันเกิดการตื่นตระหนกมากกว่านะครับซึ่งจริงๆโรคนี้มันไม่ได้ติดกัน
ค่ะ
ง่ายๆอย่างที่บางคนอาจจะเข้าใจว่าติดกันทางหายใจนะครับมันติดจริงๆมันติดผ่านทางการสัมผัสมากกว่า
อืม
สัมผัสเลือดสารคัดหลั่งของคนที่ป่วย นะครับเพราะฉะนั้นการติดไม่ได้ติดง่ายๆถึงแม้ว่าเป็นโรคที่ร้ายแรงก็ตาม
ค่ะ ค่ะซึ่งจากผู้ป่วยดิฉันตีคร่าวๆประมาณ 1,000 คนนะคะแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะป่วยและเสียชีวิตนะคะคือ 1,000 คน เมื่อกี้เราคุยนอกรอบกับคุณหมอดิฉันก็เพิ่งทราบว่าคนที่เสียชีวิตส่วนใหญ่เนี่ยเป็นบุคลากรทางการแพทย์ทั้งนั้น
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติเรานั่งเครื่องบินลำเดียวไฟเดียวกับคนที่เป็นโรคนี้โดยที่ยังไม่แสดงอาการโอกาสที่เราจะเป็นโรคติดเชื้อจากอีโบลามีโอกาสมากขนาดไหน
ครับคือโรคนี้จริงๆอัตราการเสียชีวิตอยู่ที่ประมาณ 60%
60% ถ้าเป็นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ คนที่ติดเชื้อ100คนเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณ60คนนะครับตอนนี้ก็คือ ทั่วโลกเนี่ยมีคนเสียชีวิตไปประมาณ 1,000 คนป่วยประมาณ 2,000 คนนะครับแล้วก็ ส่วนการติดเชื้อเนี่ย การมันไม่ได้ติดง่ายๆอยู่บนเครื่องบินหายใจ บนเครื่องบินโดยสารเครื่องบินลำเดียวกันไม่ได้ติด
อืมค่ะค่ะค่ะ
คนที่เสี่ยงก็น่าจะเป็นคนที่ไปสัมผัสสารคัดหลั่งโดยตรง
ซึ่งก็คือบุคลากร
โดยที่ไม่ป้องกัน
ทางการแพทย์
ครับซึ่งต้องไม่ป้องกันด้วยนะครับคือเช่นไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับหรือว่ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วสารคัดหลั่งกระเด็นเข้ามาโดนผิวหนังอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะสาเหตุอะไรคะที่ทำให้ โรคจากไวรัสอีโบลามันแพร่กระจายอยู่ในแอฟริกาตะวันตกแบบโหคนเสียชีวิตไปเยอะขนาดนี้
มันมีอยู่หลายปัจจัยนะครับปัจจัยแรกก็คือเรื่องของความรู้ นะครับแล้วก็ความ
ของคนในพื้นที่ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความไม่พร้อมนะครับที่จะมีมาตรการที่จะป้องกันนะครับแล้วก็ อาจจะเรื่องของการขาดทรัพยากร เช่น น้ำล้างมือนะครับอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับซึ่งอาจจะทำให้การควบคุมโรคเนี่ยไม่ดีพอ
อืมค่ะค่ะค่ะถ้าเราเทียบล่ะคะเทียบกับ ไวรัสอีโบลากับไวรัสชนิดอื่นๆคือการแสดงออกของโรคเนี่ยมันจะคล้ายๆกับไข้เลือดออกคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ซึ่งบางทีในระยะแรกของการติดเชื้อเนี่ยมันจะไม่ค่อยดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะมันมีความต่างจากในสายพันธุ์ของไวรัสยังไงบ้างคะ
คืออาการของไวรัสตัวนี้มันจะคือจริงๆมันเป็นไข้เลือดออกชนิดหนึ่งนะครับ
เนี่ยเหรอคะคือแยกออกมา
ใช่มันเป็นไข้เลือดออก ใช่มันเป็นคือ ไวรัสกลุ่มนี้มันจะรวมเรียกโดยรวมว่าเป็นกลุ่มไวรัสที่ทำให้มีไข้เลือดเป็นไข้เลือดออก
ค่ะ
แต่มันระบาดอยู่ที่แอฟริกา แต่ว่าไม่ใช่ทุกรายที่จะมีอาการเลือดออกนะครับ
หมายความว่าคนที่ติดไวรัสชนิดนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลือดออก
ใช่ครับ
อ๋อแล้วการบ่งชี้เฉพาะ
ต้องเป็นคนที่มีอาการซีเวียหรือว่ารุนแรงมากมากๆเท่านั้นถึงจะเลือดออก ครับ
อ๋อคือขั้นที่ว่ารักษาไม่ได้แล้วอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อยที่จะมีเลือดออก
ค่ะ ค่ะ
นั้นถ้าคนมาแบบ โดยทั่วไปถ้าเป็นอาการจากไวรัสอีโบลาเนี่ยช่วงแรกมันจะแยกยากมากจากไวรัสอื่นๆเพราะว่ามันจะเป็นอาการคล้ายๆติดเชื้อไวรัสอื่นๆเช่นไข้เลือดออก ของที่บ้านเรานะครับหรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่นะครับ ก็จะมีอาการคล้ายๆกัน
อืม
นะครับหรือมาลาเรียนะครับก็อาการจะคล้ายๆแบบนี้นะครับคือมีไข้ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อนะครับมีท้องเสียบ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืมค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นการวินิจฉัยช่วงแรกอาจจะลำบากเพราะว่ามันจะคล้ายๆกับไวรัสอื่นๆ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าจะสงสัยในกรณีไหนบ้าง ก็ต้องสงสัยในกรณีซึ่งมีอาการคล้ายไวรัสและมีประวัติสัมผัสกับ โรค เช่นไปสัมผัสกับคนที่ป่วยเป็นโรคนี้นะครับหรือว่าเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ไปสัมผัสกับสัตว์
อืม
ซึ่งเป็นรังโรคของเชื้ออีโบลา
ค่ะ
นะครับ
ค่ะนั่นคือคนที่มีความเสี่ยง
ใช่ครับ
นะคะแล้วอีก 40% ที่บอกว่า สมมุติเป็น100 คน 40 คนที่ไม่เสียชีวิตเนี่ยเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเรารักษาทันหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นเชื้อที่อ่อนหรือยังไงคะคุณหมออธิบาย
ก็ส่วนใหญ่เป็นเคสซึ่งเราเข้ามารับการรักษาได้อย่างเนิ่นๆรักษาเนิ่นๆมันจริงๆมันไม่มีการรักษาเฉพาะเจาะจงนะ
แสดงว่ารักษาได้ ถ้ารักษาเนิ่นๆค่ะ
เพียงแต่ว่าการรักษาที่ดีที่สุดในตอนนี้คือการรักษาประคับประคองที่ดีที่สุด เช่นถ้าท้องเสียก็ให้เกลือแร่ให้น้ำเกลือนะครับถ้ามีเลือดออกก็ให้เลือดนะครับป้องกันไม่ให้เลือดมันออกเยอะนะครับอันนี้เป็นเราเรียกว่าเป็นการรักษาประคับประคองนะครับซึ่งคนที่รอดเนี่ยส่วนหนึ่งก็เป็นคนที่เข้าถึงการรักษาแบบนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคนที่เข้าไม่ถึงก็อาจจะเสียชีวิตไปนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ทางแถบแอฟริกาตะวันตกเนี่ยเสียชีวิตกันเพราะว่าเขายังเข้าไม่ถึงการรักษา
ครับส่วนหนึ่งก็คือเข้าไม่ถึงการรักษา
ค่ะแล้วการดูแลเวลาที่เสียชีวิตแล้วสภาพศพหรือว่าการทำศพมีผลไหมฮะกับการติดเชื้อในระยะต่อๆไป
ก็มีฮะเพราะว่าเป็นความเชื่อของเขาเวลาคนเสียชีวิตเนี่ยพวกนี้เขาจะไปอาบน้ำศพไปจับศพเพราะฉะนั้นคนที่ มีโอกาสที่จะติดเชื้อก็คือคนที่ไปงานศพแล้วก็ไปแสดงความเสียใจไปสัมผัสศพอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมของเขา นะครับ
ค่ะค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันจะนำมาสู่การติดเชื้อได้ในระยะต่อๆมานะคะ มันมีการทดลองกับ ชนิดของยานะคะเรียกว่า CMAP
ซิม
ใช่ไหมคะทดลองกันมาระยะหนึ่งแล้ว
ครับ
เราได้ผลไหมคะ
คือจริงๆมันมีการทดลองในลิงซึ่งบอกว่าอาจจะได้ผลส่วนการทดลองในคนเนี่ยยังไม่ได้ทดลองในคนเป็นจริงจังนะฮะเป็นแค่
ค่ะ
อาจจะใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีเคสซึ่งได้ยาตัวนี้ไปแล้วอาการดีขึ้น นะครับก็ยังสรุปไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันอย่างที่บอกไปแล้วโรคนี้เป็นแล้วมีบางคนซึ่งหายเองนะครับเพราะฉะนั้นที่ดีขึ้นอาจจะเป็นจากยาก็ได้หรือเป็นจากที่ตัวโรคตัวคนไข้เนี่ยจะหายเองอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคือมันก็เหมือนเวลาเราเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นไข้หวัดใหญ่ที่ถ้าภูมิต้านทานเราดีหน่อยใช่ไหมคะการฟื้นตัวของคนไข้ก็จะเร็ว
ใช่
อย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าสมมติว่ารับเชื้อแรงแล้วเรา
ใช่ครับ
ร่างกายเราไม่สมบูรณ์แข็งแรงอยู่แล้วก็จะไปเร็วอย่างนั้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นที่บอกว่ารักษาหายไม่หายมันขึ้นอยู่กับร่างกายของคนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะยาคือส่วนประกอบเท่านั้นนะคะ ดิฉันตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่า ในโลกของการสื่อสารไร้พรมแดนนะคะเราสื่อสารกันทั้ง ข้ามไปข้ามมาหลายๆประเทศได้ง่ายๆโอกาสที่คนไทยจะรับเชื้อนี้ที่หลายคนยังคงตั้งข้อสังเกตอยู่มีโอกาสมากขนาดไหนฮะ
โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับ
ถ้ามีคนไลบีเรียหรือว่าคนจากแอฟริกาตะวันตกเดินทางมาถึงประเทศไทยเขาเดินอยู่ในละแวกนี้ซึ่งเขาอาจจะมีเชื้อที่ติดอยู่ข้างในก็ได้มีโอกาสไหมคะ
โดยปกติเวลารับเชื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าอยู่ในช่วงที่ไม่มีอาการเนี่ยเราจะไม่แพร่กระจายเชื้อ แต่ถ้าเริ่มป่วยแล้ว ตอนนั้นแหละที่สามารถที่จะแพร่กระจายเชื้อไป
ซึ่งระยะฟักตัวขนาดไหนฮะ
ประมาณ 2 ถึง 21 วัน
โอ้โห ระยะช่วงมันห่างกันมัน
แต่อย่างก็ตามช่วงที่เขาไม่มีอาการเขาจะไม่แพร่เชื้อเพราะฉะนั้นช่วงที่มีอาการแล้วซึ่งเขาป่วยเนี่ยอันเนี้ย เขาจะต้องไปหาหมอใช่ไหมอันนี้ก็จะ
ค่ะ
อันนี้ถ้าเรามีการตั้งรับที่ดีเนี่ยเราก็จะสามารถรู้ว่าเขาป่วยแล้วเขาเดินทางเราก็จะเอาคนนี้มากักกัน มาควอรันทีนไว้เพื่อสังเกตอาการนะครับก็จะป้องกันไม่ให้เขาแพร่กระจายเชื้อ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะค่ะดิฉันสงสัยว่าทำไมเวลาที่เขาบอกว่ายารักษาโรคอย่างอาจจะเป็นโรคติดเชื้ออย่าง HIV เองก็แล้วแต่นะคะหรือโรคเอดส์เองก็แล้วแต่ทำไมบางสิ่งบางอย่างมันถึงหายามารักษายากนักนะคะอีโบลานี่ก็เป็นหนึ่งเหมือนกันว่าทำไมถึงคิดค้นกันมาโอ้โหทั่วประเทศทั่วโลกเลยนะคะพยายามคิดค้นทำไมมันถึงเป็นอุปสรรคนัก
คือ ส่วนหนึ่งเป็นจากคุณสมบัติของไวรัสเอง
คือมันแรง
คือ มันอาจจะเป็นไวรัสซึ่ง ต้องใช้ยาลักษณะพิเศษนะครับอันที่สองคือไวรัสมันเป็นอีโบลามันเป็นไวรัสซึ่งไม่ใช่โรคที่ระบาดทั่วโลก เพราะฉะนั้นจะไม่มีผลกระทบกับ ทุกประเทศในโลกมันเกิดเฉพาะอยู่ที่ตรงนั้น
แล้ว ค่ะ
นะฮะเพราะฉะนั้นการศึกษาการหายาเพื่อรักษาเนี่ยส่วนหนึ่งมันเป็นต้องมีการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ยังไงคะ
เช่น คนที่คิดยาจะต้องคิดว่าจะต้อง ทำยามาแล้วขาย
การลงทุน
มันเป็นการลงทุนแบบหนึ่ง
จะขายให้กับคนทั่วโลกได้ไหมหรือว่าจะขายได้แค่กลุ่มคนเล็กยิ่งไปเป็นประเทศที่ยากจน
จะคุ้มไหมจะคุ้มไหมถ้าจะลงทุน
ฮะ
อ๋อ
วิชาการเพื่อพัฒนายาอะไรประมาณนี้
มันมีความซับซ้อนขนาดนั้นเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะถ้าเขาลงทุนไปเพื่อจะพัฒนายาแต่เขาขายโวลุ่มที่เขาขายได้ไม่เยอะ มันก็อาจจะไม่คุ้มทุนเท่าไหร่
หรือยาอาจจะแพงมาก
ใช่ฮะเพราะเวลาคิดค้นยาตัวหนึ่งค่าคิดค้นมันอาจจะแพงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยอันหนึ่งซึ่งคนคิดค้นยาต้องมาพิจารณาว่าจะทำแล้วจะคุ้มไม่คุ้ม
ค่ะค่ะค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะช่วงหน้านะคะดิฉันจะให้ดร.สุภาพรพาเราไปในห้องแลบบ้างนะคะไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมคะว่าตกลงแล้วเวลาเขาวิจัยหรือว่าเขาเอาเชื้อจากสัตว์มาวิเคราะห์กันเนี่ยนะคะว่าจะมีโอกาสติดสู่คนได้มากขนาดไหนเขาทำกันยังไงกันบ้างช่วงหน้าค่ะ